สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิบ่ายนะครับ หุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะมีให้ชมวันละสองคลิปนะครับสองรอบนะครับ รอบเช้าเก้าโมงครึ่งกับรอบบ่ายบ่ายโมงตรงนะครับสำหรับรอบเช้าเก้าโมงครึ่งก็ออกไปแล้วนะครับ ผลปรากฏว่าเด้งนะครับ มาบนมาล่างเลยนะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีนะ ท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆกันต่อไปนะครับ รอบบ่ายนะขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับอืมอ่ารอบบ่ายมีอะไรบ้างเราก็มาชมกันเลยนะครับ <coughs> นิเคอิบ่ายวันที่สามนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ สีส้มนะ นี่นิเคอิบ่ายหุ้นญี่ปุ่นนะครับสามสี่ห้านะครับ เน้นที่สามกับสี่นะ สามแปดแปดสามสามเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์สามสามหนึ่งหนึ่งสามสามสองสองสามนะครับสี่แปดแปดสี่สี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองสองสี่นะครับ <coughs> ส่วนชุดวินนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้านะ ตามนี้เลยนะครับ ชนชอบค่อยจัดไปนะครับ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นๆกันไปนะครับ สามสี่ห้านะครับเป็นที่สาม ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้คือชุดเจาะนะ ใครไม่ชอบก็รูดเลยก็ได้รูดสามนะครับกับสี่นะ อ่ารูดสามกับสี่นะครับ ส่วนห้าเนี่ยใครชอบก็จัดไปนะครับ มันจะมาสามอะไรครับเนี่ย สามเก้า สี่เก้า สามหนึ่งสี่หนึ่ง สี่สอง กับสามแปดอ่าเหล่านี้นะ <coughs> ส่วนชุดวินก็ตามนี้ <coughs> อืมชุดวินตามนี้นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรีดกันนะครับได้เฮได้กรีดโชคดีโชคดีเฮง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 นะครับนิเคอิบ่ายนะครับนี่นิเคอิบ่ายนะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ